ชาเขียว
ชาเขียวหนึ่งถั่วเค็มหนึ่งชาไทยหนึ่งครับเฮ้ยอันนี้มันถั่วแดงถั่วเค็มหนึ่งอย่างละหนึ่งครับ
ส้มกับแก้วมังกร
ของจริงหรือเปล่าไม่รู้ซื้อไปก่อน ถ้าความเพิ่มพูนเนี่ยคือส้ม
สวัสดีครับพวกเรา CIRCLE
สวัสดีครับ SAM CIRCLE ครับ
LEON CIRCLE ครับ
PIE CIRCLE ครับ
TUTOR CIRCLE ครับ PIE CIRCLE ครับ BEN CIRCLE ครับ
วันนี้นี้เห่ามามาก
เฮ้ย
ทำไมวะ
ว่าไง เพราะว่าแดงไงตรุษจีน
ชุดมันแดงมา
ถูกต้อง
ตรุษจีนจิตจูนเลย
จีนอ่ะ
เออ
จีนอ่ะ
ตรุษจีนคืออะไรตรุษจีนคืออะไร
เป็นเทศกาลขึ้นปีใหม่ของชาวจีนนั่นเอง
อ่า
ก็ในชุดแดงวันนี้เราก็มาซื้อของไหว้ตรุษจีนกันไง
ซื้อของเหรอ
อ่ะก็อยากจะบอกว่าที่นี่ไชน่าทาวน์นะฮะ เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ MRT วัดมังกร ซึ่งคือสถานที่แรก ๆ ที่เราจะนึกถึงถ้าเรานึกถึงของตรุษจีน
ถูกต้อง
ใช่
ไชน่าทาวน์เยาวราช
จีนพวกคุณนึกถึงอะไรบ้าง ผมถ้าเป็นผมหัวหมู
ผมนึกถึงตุ้งแช่อะผมไม่รู้ว่าอันนี้คือตรุษจีนไหมแต่ว่าที่บ้านเคยมีไอ้ที่แบบเป็นเสื้อกระดาษอะแล้วก็เผา
ของผมเป็นอันนี้บะหมี่จานใหญ่ที่แบบว่าเขาจะจุดธูปปักไหว้ถวายเสร็จปุ๊บแล้วก็มาคืนแล้วมากิน
อ่ะของไหว้อย่างหนึ่ง
ของไหว้เหรอ ก็ต้องผัดหมี่ป่ะหมี่เส้นอะสีขาวๆอะที่
เดี๋ยวอันเดียวนะพี่มันจะมีขาวกับมีเหลือง
เออใช่ใช่
ขนมอะที่เป็นสามสีอะ
วันนี้เราก็เลยมี mission มาให้ CIRCLE ทำ
เอาแล้ว
ชิงอั่งเปาเป็นข้าวเย็น
หุย
โอ้ย
หยงเจียงอยากได้อ่างเปาครับผม
ด้วยการโอนได้ออก
โอ้น้อยออกเอาละพี่แซมพายมา
ขอชื่อทีมหน่อยพี่แซมพายมา
PSP
อะไรอ่ะคิดก่อนไหมอยากคิด
เออคิดอะไรอ่ะเอาอะไรดีแก๊งสุดหล่อไป
ก็เหมือนกับไม่มี
หล่อเพี้ยนเท่หล่อเพี้ยนเท่
อังอังอัง
เฮ้ยโอเคอังอังเปา
โอเคอังอังเปาเอ้ยผมได้แล้วนะคุณได้ยัง
เฮ้ยช้าผมประกาศก่อนนะอ่ะมา
ผมประกาศ
ทีมเราชื่ออะไร3 2 1อังอังเปา
นี่เน้นย้ำเลยว่าวันนี้เรามาเพื่ออั่งเปา
เฮ้ยนานเกินอ่ะไปซื้อของเลยเริ่มจับเวลาได้เลยนะผมว่า
เฮ้ยเอาคุณรู้เกมแล้วเหรอ
ไม่รู้
ส้มจุน
ส้มจุนน่ะ
ส้มจุนอ่ะ
ทีมส้มจุน
คืออะไรอ่ะ
แปลว่าอะไรอ่ะแปลว่าอะไร
ขอความหมายด้วย
ไม่รู้ก็ส้มใช่ไหมแล้วก็จุนก็แปลว่าน่ารักไง
อ๋อจุนแปลว่าน่ารักเอ้ยแล้วเราเติมปะอังอังเปาจุ๋ยเราจุ๋ยเราจุ๋ยสู้
แบ่งทีมเสร็จเรียบร้อยนะคะ จะให้ทั้งสองทีมแยกย้ายกันไปซื้อของไหว้ตามคำใบ้นี้
เอาล่ะอุ้ยนี่แจกอังเปาเลยใช่ไหม
อุ้ย เฮ้ยไม่มีเงิน
เอากลับบ้านเลยนะ
ไม่มีเงินนะคะ
อ๋อ
อ๋อมีทั้งหมด3หมายถึงว่าทีมละ3เหรอหรือว่า
ทีมละ
ทีมละห้า
5 budget ทีมละ500 บาท
แล้วปริมาณล่ะ
ปริมาณ
วัดไหม
ไม่เนตเอาตามเงิน
โอเคไม่
ตามเงิน
ไหนได้ขนมอะไรของใบ
มีสอง category ที่ได้คือขนมกับผลไม้
ความมีชื่อเสียงคือขนมอะไรอ่ะ
เนี่ยโชคดี
เป่าเปี้ยงหรือเปล่า
เออ
เป่าเปี้ยง
ขนมเปี๊ยะ จับเวลาอยู่หรือเปล่า
ไป
อันนี้คือได้แล้วใช่ไหมไปได้เลยเนาะ
โอเค คือเราได้โพยมาว่าถ้าฝั่งขนมอ่ะจะอยู่โซนนี้ไม่ก็ตรงนู้นใช่ป่ะ แต่ฝั่งผลไม้คือตรงนี้ ตอนนี้เรามีอาหารกับผลไม้อยู่3อัน คิดว่าน่าจะฝั่งนี้หมดเลย
ฝั่งนี้ก่อน
เราเอาฝั่งนี้ก่อนไหมนะไม่แต่ถ้าง่ายก็คือไปนู่นให้เสร็จแล้วก็กลับมานี่แล้วก็มารวมตรงนี้เลย
แต่ถ้าสมมติเรานี่เสร็จเออว่ะใช่
เก็ตป่ะแล้วไม่งั้นเราจะวน2รอบ
ใช่
คือ mindset พี่ตอนนี้คือเราอ่ะแกล้งโง่เราแบบว่าเฮ้ยหาคำตอบไม่ได้แล้วเราก็ซื้อสิ่งที่เราอยาก ผลไม้ขนมอาหารอันนี้น่าจะอยู่ที่เดียวกันมั้งงั้นเตอร์หาผลไม้
ได้
โอเค งั้นพี่กับเบนไปหา
ได้ครับ ได้
เงินความมันอ่ะคือเดี๋ยวเตอร์ไปหาผลไม้สองอย่างแล้วก็พี่ไปหาขนมกับอาหาร
ได้ ได้ เจอกันตรงนู้น
ฝากด้วยครับเซนเซ
เอาล่ะ ตรงนี้ไม่มีผลไม้ดิ เราได้ความเพิ่มพูนกับโชคลาภไหลมาเทมา ซึ่งณตอนนี้6 นาทีเรายังไม่ใช้ตัวช่วยกัน เราจะพยายาม ถามให้ถึงที่สุดก่อน แล้วนึงนะคือ เราใช้กลยุทธ์ที่แยกกันไปใช่ปะ แต่เงินอยู่กับผมคนเดียวนะ มันใช้อะไรจ่ายกันวะ ตายละ
มีจุดที่อยากไปเปล่าตอนนี้
ที่อยากไป
เรายังไม่รู้เลยว่ามันมีขนมอะไรที่แบบเอาไว้ไหว้บ้าง
ใช่แต่เดี๋ยวเราลองเดินหาดูก่อน อันนี้เว้ยอาจารย์อันนี้อะไรอะครับ หมายถึงว่าเรียก ขนมเปี๊ยะ เอาขนมเปี๊ยะหนึ่งครับเอาเป็นไส้
ชาเขียว
ชาเขียวหนึ่งครับผมแล้วก็ถั่วเค็มหนึ่งมันมีถั่วใช่ไหม
โอ้ถั่วเต็มเลย
เอาชาไทยหนึ่งครับเฮ้ยอันนี้มัน
นี่
ถั่วแดงถั่วเค็มหนึ่งอย่างละหนึ่งครับ
ต้องมีสักถั่วที่ถูกอ่ะ
โอเคนะครับเรากำลังถาม ChatGPT อยู่นะครับ สมกับเป็น Gen Z ป่ะ หรือ Gen Z ก็ได้นะเว้ย
เอ้ยขายของอีก
ขนมเข่งขนมเทียนขนมฟู เอาส้ม6ลูกครับแอปเปิ้ลลูกนึงครับ
เราต้องเอากล้วยด้วย
กล้วยด้วย
ใช่ มันยากตรงที่เราไม่รู้ว่าเราต้องไปตรงไหนครับทุกคน
โชคดีคือผลไม้ เอ้โชคดีคือส้มไปแล้ว
ไม่ใช่เราเอาไอ้นี่ไอ้ขนมก่อน เพราะตอนนี้เราน่าจะได้ครบแล้ว
ผลไม้อ่ะ
เออ
อันนี้ขนมอะไรอะครับ
เป็นมันโถค่ะ
มัน ไม่ใช่มีขนมถ้วยฟูไหมครับ หรือว่า
ไม่มีจ้าขนมถ้วยฟูไม่มี
โอเค
เหมือนตรงนี้มันจะเป็นสมุนไพรซะส่วนใหญ่แล้วอะ
มีขนมถ้วยฟูไหมครับ
มีขนมถ้วย
ไม่มีใช่ไหมครับ
พอจะรู้ไหมครับว่าที่
ไหนมี
ไม่มีแล้วอ่ะ
อ๋อตอนนี้ไม่มีแล้ว
โอเคขอบคุณครับ
ทำไมยังไม่มีวี่แววผลไม้เลยอะ
เดี๋ยวไปเรื่อย
อะไรอะเจอแต่หอยหมูกระทะ
สตรีทฟู้ดล้วนเฮ้ย
มันมีจริงป่ะเนี่ย คือเราโดนหลอกไปว่าผลไม้อยู่แถวเนี้ย นะครับผมมีคำถามว่าผลไม้ที่ มีโชคลาภไหลมาเทมากับของความเพิ่มพูนคืออะไรครับ หมายถึงว่าเป็นของไหว้อะครับไหว้ตรุษจีนส้มนี่คืออะไรครับ
ส้มกับแก้วมังกร
โอเคมีร้านผลไม้ตรงไหนใกล้ๆบ้างครับ
ร้านผลไม้นี่ไง
เอ้ามีส้มกับแก้วมังกรไหมครับ
แต่พี่ไม่มี
เอ้าแล้วพี่ขายอะไรผมล่ะตอนทีนี้
ขนุนก็ได้
ขนุนก็ได้มีขนุนไหมฮะ
มีค่ะมี
ไอ้ ขนุนนี่อันไหนครับ
ขนุนอันไหนอาม่า โชคลาภไหลมาเทมา อันนี้ ขนุน
โอเคได้เลยครับ
ส้มโอส้มโอลืม
อันนี้คือส้มโอคือไหน
ใช่นี่
โอเคเอาล่ะของจริงหรือเปล่าไม่รู้ซื้อไปก่อน สำหรับใครที่สนใจนะฮะมาอุดหนุนได้อยู่ตรงซอย ตรง MRT วัดมังกรตรงมาเลี้ยวขวาเจอเลย
ไม่เขาใบ้ว่าขนมอยู่นู่นไม่ใช่หรอ
เขาอาจจะโกหก
เออหรือเราเข้านู่นไปเลยเพราะมันดูของเยอะ
ใช่ใช่
หยงเจียงขอข้ามถนนได้ไหมครับ
คือตอนนี้
ซาลาเปาน่ากินอ่ะน่ากินน่ากินอ่ะ
เมื่อกี้ผมถามแชทละ
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง สวัสดีครับถามหน่อยได้ไหมครับมันมีขนมสองอย่างเรื่องความหมายคือแท่งเงินคืออะไรครับคือความหมายของขนมอะครับกำลังตามหาว่ามันคือขนม
พี่ยังไม่รู้เลยอ่ะ เพราะว่าเราไม่ มันมีชื่อจีนไหมอ่ะ
ชื่อจีน
ผมว่าน่าจะ
มันมีแต่ความหมาย
เพราะว่าพี่อะว่าน่าจะเป็นขนมในร้านนี่แหละแต่ว่าเราไม่รู้ว่าเขาจะสื่ออะไรก่อน
หรือว่าเราลองซื้อไปสุ่มๆว่า
ได้
ยากเดี๋ยว
แต่ว่ามันเยอะเนาะ
เหรียญทองไม่ให้แท่งเงิน ลอง search ดู
ต้องซื้อไปสักอย่างแต่ที่ไม่ใช่น่าจะเป็นพวกอะไรอย่างเงี้ย
หรือนี่ปะ
ได้อันนั้นจะเฮ้ยอันนี้ได้
อ่ะอันนี้กับอันนี้ไหมมันดูผสมทุกอย่างแล้ว
ได้
เราต้องซื้ออย่างละหนึ่ง
อันนี้งาทองแต่มีคนเคยเรียกอะว่าเป็นแท่งเงินแท่งทอง
งั้นเอานี้
นี่อร่อยนะ
อร่อยเหรอ
เออตัวนี้อร่อย
เอาอะไร
เวลาไหว้เวลาคนจีนเขาไหว้มันจะรวมๆ
ตอนนี้ตามหามี
อ๋อ มี
ไม่ได้ป่ะเพื่อน
ตอนนี้เหลือหมี่แล้วเพื่อน
เหลือหมี่เหรอผมได้นะอันนี้พี่
โอ้
คุณเอาเงินไปผมเสร็จแล้ว
ได้ครับ
คือเมื่อกี้เป็นหมี่เกษตรแต่ว่าเราตามหาหมี่เศรษฐกิจ ไม่มีใช่ไหมโอเคครับขอบคุณครับ มีเหรอ เชื่อปะงง
ผัดหมี่ซั่ว
อ๋อเราจะซื้อเป็นเมนูเลยเหรอ
ได้
ขอผัดหมี่ซั่ว
พี่ผัดหมี่กับอกไก่ได้ไหมครับ
เน้นคีนอีกอ่ะ
อะไรก็ได้ครับ
เน้นชนะ
เอาหมี่กับอะไรก็ได้เมนูหนึ่งกลับบ้านครับ
อาจจะเอาราคา80นะครับ
คือตอนแรก
มีคนบอกว่าเนี่ย เคยมีคนเรียกว่าทองแท่ง
แล้วคือ
ก็อันเนี้ยเหมือนจะเป็นเหรียญเงินก็เลยหยิบมาก่อน
โอเค
ส่วนอันเนี้ยคือทุกอย่างที่ร้านมี
รวมกัน
ในถุงเดียวก็เลยเอามา
โอเค
คือตอนแรกคิดว่าจะเป็นแบบทองหยิบทองหยอดแต่ว่าเดินหาสักพักละไม่เจอ
มันเหมือนไม่ใช่
ใช่ก็เลยเห็นร้านนี้ก็เลยโอเค ลองดู
อันนี้เสียไปเท่าไหร่
300ทั้งหมด
ทั้งหมด300ถ้วนโอเคของผมคืออันนี้ ตอนแรกพี่เขาบอกว่าถ้าความเพิ่มพูนเนี่ยคือส้ม โชคลาภคือแก้วมังกรผมก็เลยเอ้ย โอเคได้
ก็เลยเป็นขนุนกับส้มโอ
อ่ะไม่แต่ว่า
ยืนยันใหม่
อาม่าเขามายืนยันอาม่าบอกว่าอ้าวนี่ไงนี่ความเพิ่มพูนนี่ได้เหมือนกันโชคลาภก็นี่ส้มโอไม่รู้ผมมันจะจำสลับอาจจะใช่ไง อันนี้110ทั้งหมด110ซึ่งหมี่ซั่วนี้คืออันสุดท้าย80 บาทแล้วเราก็จะเหลือ10 บาท
อ๋อแล้วก็จริงๆอันเนี้ยไม่เกี่ยวแต่เขาบอกว่าอร่อย
อ๋อ
ก็เลย
ซื้อมาแล้วก็ไม่เกี่ยวกับที่มันเป็นเหรียญอะไรใช่ไหม
ไม่นะ
แต่เขาก็พูดนะว่ามันเป็นเหรียญ
แต่พวกคุณชัวร์ไหมคือผมไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่
ผมไม่ชัวร์สักอย่าง
ผมก็ไม่ชัวร์เพราะว่าเขาบอกว่า
เขาไม่ได้คน Google แต่เชื่อป่ะฝั่งนั้นมีแซมยังไงก็คน
ใช่พี่แซมคนอยู่ดีแต่ว่าหมี่ซั่วอันเนี้ยเราถูกแน่นอน100อันหนึ่ง
เดี๋ยวรอหมี่ซั่วแล้วเราไปซั่ว
เดี๋ยวรอ
โอเคนะครับผมเราก็มาถึงเป็นทีมแรกนะ
ถูกต้องฮะ เราก็เลยได้ถ่ายก่อนนี่ไงหมายถึงว่าได้เรียงอะไรก่อน
จริงซึ่งสิ่งที่เราได้มาคืออะไรบ้าง
ส้มแอปเปิ้ลผลไม้มีอะไรกล้วย
กล้วยนี่กล้วยนี่
แล้วก็มีขนมมีซาลาเปาครับแล้วก็ถั่ว
ใช่
แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่เราหาไม่ได้คือขนมอะไร
กล้วยฟูกับขนมเทียน
คือเรารู้ความหมายเรารู้อะไรแล้วแต่ว่า
Google อะเนาะ
มันเลยรู้
เทคโนโลยีอะเนาะ
ไม่ Google ครับผมถามเลย
ผมถาม ChatGPT เลย
ไม่ใช่ ถามพี่พนักงานเลย
ครับผมอ่างเปาจื๋ยนะฮะ
ปลาท่องโกน้ำตาลจิ๋ว
ผิดอันนี้ผิด
อันนี้อยากกินแล้ว
ไม่ถูกเลย
แท่
งทอง
น้องตุ๊กป้องรวมมิตรของร้าน
แล้วก็มีหมี่ซั่วอันนี้ถูกแน่นอน 100%
100%
ใช่แล้วก็มีขนุนแล้วก็ส้มโอ
ถูก 100% เปล่า
คือครบถ้วนทุกอย่าง
ครบถ้วน
ถูกไหมอีกเรื่องหนึ่ง
ไม่รู้
ใช่
คำใบ้แรกอันนั้นคืออะไร
คำใบ้แรกนะทีมส้มจุ๋ยจุ๋ยนะจุ๋ย กวักโชคลาภกับไว้กวักโชคลาภเข้ามาขอให้มีลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองเป็นผลไม้
ตอบว่า
กล้วยครับ
กล้วยครับ
เฮ้ย
เป็นคำตอบที่
ถูกต้อง
เฮ้ย
เพราะอะไรรู้ไหม
เอาจริงป่ะตอน
เพราะว่ามี
GPT ค่ะ
มีหลายลูกไง
เนี่ยลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมือง
อันนี้ผมรู้
เอ้ยพอผมรู้ว่าเขามีคำตอบ 100% อ่ะผมเริ่มกลัวแล้วเพราะว่าตอนเนี้ยไอ้สองอันเนี้ยจำไม่ได้ว่าอะไรคืออะไร
โอเคต่อไปนะ เป็นความมีชื่อเสียงอันนี้เป็นขนมนี่เป็นขนม
ขนมอ๋ออันนี้คือสิ่งที่เราไม่มี
ใช่นี่ที่เราหาไม่ได้
ขนมถ้วยฟูครับคำตอบแต่ว่าเราไม่มี
เพราะมันยังไม่ถึงเทศกาล
แต่ว่าอันนี้ยกผลประโยชน์ให้เพราะว่า
ไม่ได้อยู่ในช่วงเทศกาล
ใช่
แม่ค้าทุกคนบอกว่ายังไม่ถึงเวลา
ใช่
ต่อไปเป็นขนม
ได้นะเราได้แต้มนะ
ใช่ต่อไปเป็นขนมเหมือนกันการห่อโชคลาภบวกความโชคดีเป็นขนม
การห่อ
อันนี้ละมั้ง
ซาลาเปา
ซาลาเปา
เพราะมันมีห่อ
เฮ้ยรู้ได้ไงวะ
อันนี้คือเขาถูกหมดเลยเหรอ
ไปดูพุทธได้
คือโกงอ่ะ
ยังเหลืออีกสองอย่าง
โอเค
ต่อไปเป็นผลไม้ต่อไปเป็นความสันติสุข
คืออะไร
ความสันติสุข
คือแอปเปิล
แอปเปิลแดง
ใช่หรอ
คำตอบที่
มั้ง
ถูกต้อง
ทำไมเป๊ะอ่ะ
เฮ้ย ก็ถูกทุกอันเลย
แล้วก็อันนี้อีกอันหนึ่งก็คือความโชคดีคือผลไม้ซึ่งมันเป็นแกนหลักของศาสตร์วันตรุษจีนเลยแน่นอนก็คือส้มตรุษจีนที่บ้านอ่ะก็คือต้องแลกส้มเพื่อแบบการโชคลาภอะไรเงี้ยโชคลาภปกติอยู่แล้ว
ตอบคือถูกต้อง
โชคลาภไหลมาเทมาเอางี้นะอันนี้50 50เลยเสี่ยงเลยเพราะผมไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้
น้ำตก น้ำตกเปล่า
เอางี้บอกก่อน
ไหลมาเทมา
ตอนแรกอะไปถามว่าพี่ความเพิ่มพูนกับโชคลาภไหลมาเทมาที่ไหว้ในผลไม้เนี่ยคืออะไรส้มกับแก้วมังกรผมก็เอ้ยน่าจะใช่เพราะว่าคุ้นๆอ๋อร้านพี่ไม่มีอะดิไม่มีแล้วอาม่าเลยเดินมาอ๋อนี่ไงเนี่ยอันเนี้ยได้เหมือนกันเนี่ยส้มโอกับขนุนไอ้ผมก็เลยแบบนี่ไอ้โชคลาภโอเคความเพิ่มพูนเนี่ยอะถ้าเท่าที่จำได้นะไม่ใช่เหรอไม่ อ่ะโชคลาภคือขนุน
โชคลาภไหลมาเทมา
ขนุนเหรอ
คือสาลี่
โอ้โห
ความเพิ่มพูนส้มโอ
องุ่น
โอ้โห
อาหารอันนี้เราถูกแน่นอน
อันนี้ 100%
อายุยืนยาว
มีซั่ว
ตำซั่ว
ยืดยาว
เย้ตำซั่วนี่หิวอันนี้หมี่ซั่วชัวร์
ขนม
แท่งเงิน
แท่งเงิน
ไปอันนี้บอกข้อมูลไปก่อนเขาพูดว่าอะไร
คืออย่างนี้ผมเดินเข้าไปในร้านขนมอะขนมเยอะมากแล้วก็ไม่มั่นใจว่าคืออะไรก็ถามคนขายว่าความหมายสองอย่างนี้คืออะไรเขาก็ไม่รู้ก็เลยแบบว่างั้นพี่เอาอย่างละหนึ่งได้ไหมพี่ก็ไปหยิบถุงนี้มาที่แบบว่ามีทุกอย่างข้างในที่ร้านเขาขายเราก็ถามว่าในร้านนี้มีอะไรที่ขายที่ไม่ได้อยู่ในถุงนี้ไหม
ทำไมคล้ายกันเลยอ่ะ
ก็มีอันนี้ก็เลยซื้อมาเพราะฉะนั้นแท่งเงินแท่งทองนี่ฮะ
แท่งเงิน
แต่ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไร
ไม่ถูก 100%
เฮ้ย
แค่รวมๆเล่นกันเอา
นี่ไงถั่วตัด
รวมๆ
ถ้าถั่วตัดกับขายแยกอย่างเดียว
อ๋อ
ต่อไปดีกว่า
มั่งมีร่ำรวย
พูดอยู่ในคลิป Gen Z Gen Z อ่ะ
ของเราเป็นอะไรพี่เล
อันไหนดีอะไม่รู้อะ
เหรียญทอง
หยิบมาเหรียญเงินที่เราแกะกินมาแล้ว
หรอ
ไป
แต่จริงๆอันนี้ไม่ได้ตั้งใจจะซื้อมาพี่เขาบอกว่าเฮ้ยอันนี้อร่อยนะ ก็เลยแบบเอาอันนี้ก็ได้นี่ฮะคำตอบ
ใช่ครับ
ต้องมีถูกอ่ะ
มั่นคง
พี่ลองหาดูอยู่ในนี้แหละ
ต้องมีและร่ำรวย
แน่ใจนะ
ให้เหมือนกัน
มีหลายอย่างนะ
เพราะว่าเฉลยคือขนมเข่ง
ขนมเข่ง
เหมือนกันว่าช่วงนี้เขายังไม่มีขาย
โอเค
รอดไปรอดไป
สรุปทีมที่ชนะนะคะ น้องส้มจุ
เย้
เปิดได้เลยป่ะครับ
เท่าไหร่เปิดได้เลย
500ชัวร์20ไป
38,000
เฮ้ยเฮ้ยเยอะอยู่นะเยอะอยู่นะว่าเนี่ยครับผมก็ปีใหม่จีนนี้นะครับขอให้ center ทุกคนนะครับมีความสุขมากๆโชคลาภไหลมาเทมานะครับผมก็อ่ะเราพูดพร้อมกันไหม
อ่ะได้สิ
3 2 1
大家新年快乐หลังจากถ่ายเสร็จนะครับ
ครับผม
เราจะมาเดินล่า
เย็นกินกันดีกว่าเดี๋ยวเรา
จะไปล่าหาอาหารนะครับผม
ถูกต้องคือเนี่ยการล่าอาหารเนี่ยมันเป็นเดี๋ยวเรากินข้าวเย็นกันไง
ครับผมข้าวที่แบบเย็นๆแช่ตู้เย็นนะฮะ
ใช่แต่ว่าเนี่ยถ้าเดินตรงไปจะเจอรถไง
ใช่ไงชนเดี๋ยวจะส่งกล้องให้ฝรั่งนะฮะ
อยากกินน้ำส้ม
ผมเอาน้ำมะพร้าวอ่ะพี่แซมรู้จักพี่ดรีมไหม
พี่เนรู้จักเนี่ยพี่ดรีมมา
ไม่พี่ดรีมไงก็ไอ้นัตตี้ดรีม
เจอพี่
จริงเหรอ
เจอพี่ดีมเจอพี่ดีมไปถาม
พี่ดีมสวัสดีครับ
ทำไมวะดีแล้วก็แต่งตัวเต็ม
ผู้หญิงในฝัน
เฮ้ยผู้หญิงในฝันสวัสดีค่ะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะนี้
ผิดช่อง
ช่องอะไร
ผิดช่องอันนี้ M Choice
นี่ไง subscribe M Choice ด้วยนะคะ
เฮ้ยจริงๆอันนี้เรานัดกันมาใช่
เรานัดกันมาเรามานี่เป็นแขกรับเชิญนะวันนี้ใช่เพราะว่าแต่งตัวมาให้เกียรติ
อ๋อนี่ไงยินดีต้อนรับแขกรับเชิญ
บังเอิญว่าเราว่าตีสุดจริง
ถูกพี่ดีม
เสร็จแล้วเรียบร้อย
Circle
โอเคเต้นโชว์หน่อย
เฮ้ยได้เลย
ได้ได้ได้
จริงป่ะ
ไม่
เดี๋ยวไปเต้นโชว์รายการพี่ดีมได้ไหมครับ
เอ้ยได้เลยได้เลยเดี๋ยวหารายการใส่ให้
ส่งคำเชิญมาได้
ได้เลยได้เลย
เราชอบเล่นเกมกันอยู่แล้ว
ใช่พร้อมเลยเฮฮาร
อ support อยู่นะคะ
ขอบคุณมากครับ
ครับผมตอนนี้เราก็ไปซื้อของแล้วก็มานั่งโจยกันแล้ว
เฮ้ยนี่คุณไปซื้อเติมอะไรมา
นี่น้องเบนเลยน้องเบนไปซื้ออะไร
บาร์บีคิวครับ
ทำไมเพราะอะไร
เพราะว่าอยากกินนะเล็งไว้ซะแบบตั้งแต่เดินซอยนี้แล้ว
พูดไปเลยน้องลุยลุย
ไหนไหนพากินอะไรที่เข้าปากเมื่อกี้
เต้าหู้ทอด
ตู้หูอะตู้หูโอ๊ยอร่อยมากฮะ
คือทางโต๊ะนี้ก็ถือว่าเป็นข้าวเย็นของเราแล้วกันเพราะวันนี้เรามาทำภารกิจกันนะครับก็หวังว่าจะสนุกกันเพราะแบ่งเป็น2ทีมแต่สุดท้ายแล้วเรามารวมกันเป็นหนึ่งอยู่ดี
ใช่
ใช่เพื่อมานั่งกินข้าวกันนะครับก็ฝากด้วยนะครับ Vlog CCT Vlog นะครับแล้วก็ฝากติดตามเพลงพวกเราด้วยนะครับทั้ง3เพลงเลย Masterpiece What It Now Switch It Up ที่ MchoiceMusic นะครับผมต้องครับหลังจากนี้เดี๋ยวเราไปขออ่างเปาพี่ก้องดีกว่า
ถูกต้อง
ไว้เจอกันใหม่บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ